สวัสดีครับวันนี้เรามากินส้มตำนี่เลย ส้มอันนี้เป็นส้มตำทะเล อันนั้นตำป่ากินอันนี้อะไรอะแกงอ่อม ก็ เหลืออีกอย่างหนึ่งกำลังมา คอหมูย่างกับอะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ดู อันนี้คอหมูย่าง อันนี้ไก่อะไรอะ นี่ สองคนกินเต็มตัวเลยอะ เนี่ยดูสิ คือกินสองคนแหละมันจะกินหมดไหมเนี่ยก็แต่กินที่ เขาเรียกอะไรซูนี ร้านชื่ออะไรส้มตำจินดา เดี๋ยวลองกินดูก่อนขอตัวกินข้าวกันนะ